ในข้อสิบเอ็ดครับโจทย์จริงๆเนี่ย จะมีมาแค่นี้ ไม่มีตารางหรอกตารางเนี่ย เราสร้างเอง เออเราต้องวางแผนเราต้องวางแผนการคิดของเราเอง นะครับว่าเราจะแยกแยะการนับยังไง นะครับตอนนี้ แนวคิดของครูก็คือว่า คุณเริ่มแบ่งแยกเป็นแนวตั้ง เท่าไหร่แนวนอนเท่าไหร่ สังเกตรูปแบบของแนวตั้งแล้วก็สังเกตรูปแบบของแนวนอน เห็นไหมครับของแต่ละรูปนะอ่ะอ่ะลองมาดูกันรูป รูปที่หนึ่ง แนวตั้ง นี่มีหนึ่งแถว ขอโทษแนวตั้งเนี่ยมีสองมีสองแถวเห็นไหมครับมีหนึ่งชั้น นะครับ แนวตั้งนะครับนี่อย่างนี้กับอันนี้เนาะ แต่ถ้ารูปที่สอง สองแถวแถวละสามอัน แต่ถ้ารูปที่หนึ่ง หนึ่งแถว แถวละสองอัน รูปที่หนึ่งหนึ่งแถว แถวละสอง ก็เลยเป็นหนึ่งคูณสอง แต่พอมารูปที่สอง สองแถว แถวละสาม ลูกดูออกไหมครับเนี่ยอันนี้คือหนึ่งแถว นี่คือแถวที่สอง ทั้งสองแถวมีแถวละสามอัน โอเคดังนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นสองคูณสาม พอมาดูรูปที่สาม อันนี้คือหนึ่งแถวมีสี่อันนะ แล้วมันมีอยู่ทั้งหมด สามแถว เนี่ยรูปที่สามมีสามแถวแถวละสี่อัน สามแถว แถวละสี่ ก็สามคูณสี่ อ่ะ รูปที่สี่ หนึ่งแถวมีห้าอันเนาะแล้วมันมีอยู่กี่แถวล่ะ นี่แถวที่สองนี่แถวที่สามนี่แถวที่สี่ สี่แถวแถวละห้าอัน อ่ะ งั้นคุณถามรูปที่ n รูปที่ n อ่าเพิ่มนะเพิ่มนะรูปที่ n นะ รูปว่าแนวตั้ง เราควรจะสรุปเป็นยังไงดี ถ้าเป็นรูปที่ n แนวตั้งมันควรจะมียังไง เออเอาแนวตั้งก่อน แนวตั้งของรูปที่ n รูปที่หนึ่งหนึ่งแถวแถวละสองรูปที่สองสองแถวแถวละสามรูปที่สามแสบสามแถวแถวละสี่ รูปที่สี่สี่แถวแถวละห้า ดังนั้นรูปที่ n มันควรจะเป็นยังไง
เอ็นแถว
n แถวแถวละ
เอ็น
แถวละ ไม่ใช่ n ดิ
เอ็นบวกหนึ่ง
เออ เนี่ยเลขตัวนี้กับตัวนี้ไม่ได้เท่ากัน สังเกตว่าเลขตัวนี้ เยอะกว่าเลขตัวข้างหน้าอยู่หนึ่งเห็นป่ะ เนี่ย เลขตัวนี้เยอะกว่าเลขตัวข้างหน้าอยู่หนึ่ง เลขตัวนี้เยอะกว่าตัวข้างหน้าอยู่หนึ่ง ดังนั้นถ้าตรงนี้เป็น n งั้นตรงนี้ก็ต้องเยอะกว่า n อยู่หนึ่งก็เลยเป็น n บวกหนึ่ง ก็ จำนวนไม่ไม่ไม่ขีดแนวตั้งจึงเป็น n คูณ n บวกหนึ่ง อันนี้ถ้ารูปที่ n นะครับ งงๆหรือเปล่าครับ อ่ะ มาดูแนวนอนบ้างดูแนวนอนบ้าง เออ สองแถว แถวละหนึ่ง หนึ่งคูณสอง สองแถวแถวละหนึ่งก็สองคูณหนึ่ง การคูณมีสมบัติการสลับที่สองคูณหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งคูณสองด้วย งงไหม เราเปลี่ยนจากอันนี้มาเป็นอันนี้โดยใช้สมบัติ ว่าการคูณมีสมบัติการสลับที่มาดูรูปที่สอง มันสามแถวแถวละสอง มันก็ต้องเป็นสามคูณสองซึ่งการคูณมีสมบัติการสลับที่ก็สามารถสลับได้เป็นสองคูณสาม เนี่ยพอเราสลับแล้วเนี่ยรู้สังเกตไหมครับ แนวตั้งกับแนวนอน เหมือนกันเป๊ะ โอเคยัง เออจะเหมือนกันเลยนะ แต่ละแถวมีสามนะเนี่ยแต่ละแถวมีสามแล้วมีทั้งหมดสี่แถว สี่แถว แถวละสาม ก็สี่คูณสาม และเท่ากับสามคูณสี่ด้วยนะครับ พอรูปต่อมานะครับรูปที่สี่นะครับ หนึ่งแถวเนี่ยมีสี่อันหนึ่งแถวมีสี่อัน นี่สองแถวแล้ว นี่สามแถวแล้ว นี่สี่แถวแล้ว นี่ห้าแถวแล้ว เนี่ยห้าแถวแถวละสี่อัน ก็เลยเป็นห้าคูณสี่ การคูณมีสมบัติการสลับที่พอสลับที่แล้ว ได้เหมือนกันเป๊ะๆตรงนี้จะเหมือนกันเป๊ะๆ เพราะฉะนั้น อ่าอันนี้แนวนอนบ้าง ของรูปที่ n นะครับของรูปที่ n เด็กๆลองสังเกตตรงนี้ครับ รูปที่สี่ แต่จำนวนแถวไม่ใช่สี่จำนวนแถวเป็นห้าเห็นปะเออ ดังนั้นเราก็เลยต้องบอกว่าไม่ใช่ n แถวแต่จะเป็น n บวกหนึ่งแถว แถวละ n แถวละ n อัน งั้นจำนวนก็เลยกลายเป็น n บวกหนึ่งคูณ n ซึ่งการคูณมีสมบัติการสลับที่ก็จะเท่ากับ n คูณ n บวกหนึ่ง เออ แล้วเสร็จแล้ว ก็ค่อยเอาเอ่อแนวตั้งกับแนวนอนรวมกันอีกทีหนึ่ง งงไหมครับ สับสนไหมลูก เอออ่ะงั้นครูขอคิดรูปที่เขาถามเลยนะ รูปที่สิบ รูปที่สิบ ไม้ขีด แนวตั้ง จะแนวตั้งหรือจะแนวนอนมันก็ใช้ n คูณ n บวกหนึ่งใช่ไหม รูปที่สิบ n ก็คือสิบ รูปที่สิบ n ก็คือสิบ n บวกหนึ่งก็สิบเอ็ด ตัวนี้คือ n ตัวนี้คือ n บวกหนึ่ง ก็ได้ร้อยสิบ ไม้ขีดแนวนอน ก็เท่ากับไม้ขีดแนวตั้งเลย เพราะฉะนั้นรวมทั้งหมด แนวตั้งร้อยสิบแนวนอนร้อยสิบ ก็สองร้อยยี่สิบอัน มีอะไรงงๆไหมลูก